เด็กๆ วันนี้คุณครูพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูมีสเต็มศึกษามาให้หนูเล่น เป็นการสร้างออกแบบหนูจะทำยังไงก็ได้ มันมีดินน้ำมันแล้วก็ไม้จิ้มฟันที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ เราไปเริ่มกันเลย หนูจะออกแบบแบบไหนก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมให้เด็กๆ จะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม จะทำเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเอง อย่างนี้ก็คือครูได้สี่เหลี่ยมแล้วแต่คุณครูจะทำเป็นนูนสูงขึ้นมานะคะ นูนสูงนูนสูงก็คือแบบเหมือนให้มันมีมิตินั่นเองนะคะลูก นี่ไงคะ เห็นไหม แบบนี้หนูระวังกันด้วยนะคะไม้จิ้มฟันเนาะ ฝากผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ คุณครูก็จะได้สี่เหลี่ยมนี่เองแบบนี้นั่นเองเห็นไหมคะเด็กๆอ่ะคุณครูฝาก สำหรับคลิปนี้คุณครูฝากให้หนูทำเป็นเก้าอี้ก็ได้ถ้าหนูจะทำเป็นเก้าอี้หนูก็ต่อเป็นฉากหลังขึ้นมาแต่อันนี้คุณครูทำเป็นสี่เหลี่ยมให้หนูดูนะคะหนูจะทำแบบไหนก็ได้แล้วก็อัดคลิปวิดีโอสั้นๆมาส่งคุณครูนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ